กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่ามันมีเคล็ดลับในการปลูกต้นลิ้นมังกรให้สวยช่วยกระตุ้นทรัพย์ เข้ากระเป๋าเราได้แบบรัวๆ เขาทำกันยังไง มาดูกันค่ะ หากว่าท่านผู้ชมท่านใด อยากจะรับชมวิธีการปลูกวิธีการดูแล วิธีการขยายพันธุ์ต้นลิ้นมังกร sarathai ได้ทำไว้ให้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างคลิปนะคะท่านผู้ชม แต่วันนี้เรามาดูวิธีการปลูกต้นลิ้นมังกรให้กระตุ้นทรัพย์ให้เราค่ะ วิธีการก็คือการนำกระถาง ที่ปลูกต้นลิ้นมังกร ไปวางหรือปลูกบริเวณที่ใกล้ๆกับน้ำค่ะท่านผู้ชม อย่างเช่นใกล้ๆกับอ่างเลี้ยงวัวแบบนี้ค่ะ
Wow!
หรือจะใส่กระถางทรงสูงแล้วนำไปปลูกตกแต่งบริเวณใกล้ๆสระน้ำก็ดีงามค่ะ หรือจะวางใกล้ๆกับอ่างเลี้ยงปลาก็เลิศค่ะ แต่ถ้าหากว่าท่านผู้ชมไม่มีสิ่งที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ ก็ให้ใช้เทคนิควิธีการก็คือให้นำน้ำสะอาดนะคะ ใส่แก้ว หรือว่านำน้ำสะอาดเนี่ยใส่ขวดนะคะ จากนั้นก็นำไปวางใกล้ๆกับกระถางของต้นลิ้นมังกรค่ะ ก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้เช่นกันนะคะท่านผู้ชม เพราะถือว่าเคล็ดลับดังที่ได้กล่าวมาข้างต้นนี้นะคะ ถือเป็นการช่วยส่งเสริมกระตุ้นทรัพย์ที่ดีมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะทรัพย์ที่มาจากการทำงานที่สุจริตนะจ๊ะ
Wow!
ลิ้นมังกร เป็นไม้ประดับฟอกอากาศ ให้บริสุทธิ์ได้ดีมากๆนะคะ ช่วยดูดซับสารพิษอันตราย ดูแลง่ายแข็งแรงทนทาน ปลูกได้ทั้งในบ้านและก็นอกบ้านค่ะ ซึ่งสารพิษต่างๆที่เราอาจจะมองไม่เห็นที่มันแฝงตัวอยู่ในบ้านในอาคารเหล่านี้นะคะ อาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพ ดังนั้นง่ายๆเลยค่ะ คือการปลูกต้นลิ้นมังกรไว้ให้ช่วยฟอกปอด เป็นวิธีทางธรรมชาติที่ไม่แพงเลยนะคะ แต่วิธีเนี้ยเป็นเครื่องฟอกอากาศชั้นดีค่ะ แถมยังมีหลากหลายสายพันธุ์ให้เลือกด้วยนะคะ การปลูกดูแลเลี้ยงดูก็ง่ายค่ะ สามารถนำมาปลูกได้ทั้งภายในบ้าน หรือจะนำมาจัดสวนสวยๆก็ได้ค่ะ ลักษณะเด่น ของลิ้นมังกรอยู่ที่ใบนะคะท่านผู้ชม คือใบเขาจะเรียวยาวคล้ายกับหอกค่ะ มีทั้งชนิดใบสั้นแล้วก็ใบยาวนะคะ ส่วนปลายใบมีทั้งแบบปลายแหลม แหลมแบบมีหนาม ปลายใบแหลมแบบไม่มีหนาม แล้วก็ปลายใบมนค่ะ นิยมที่จะนำมาขยายพันธุ์ด้วยวิธีการแยกหน่อแล้วก็ตัดชำใบค่ะ รู้ไหมคะว่าประโยชน์ของต้นลิ้นมังกรที่ควรปลูกเนี่ย ก็คือเขาสามารถกรองสารพิษต่างๆ โดยเฉพาะถ้านำมาวางไว้ในห้องนอน เขาจะปล่อยออกซิเจนค่ะ ในเวลากลางคืนค่ะ ซึ่งนั่นหมายถึงว่าเขาจะช่วยทำให้เราหายใจได้ดีขึ้นในขณะที่เรานอนหลับค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคะ ถ้าเกิดเราปลูกต้นลิ้นมังกรในกระถาง เราไม่อยากที่จะเห็นดินที่มันเปื้อนเปื้อนสกปรก เราก็สามารถซ้อนกระถางได้นะคะ และที่สำคัญหน้าดินเราสามารถนำหินสวยๆมากลบตกแต่งให้สวยงาม และทำให้ต้นลิ้นมังกรของเราโดดเด่นขึ้นไปได้อีกค่ะ ด้วยความอดทนทนทานของลิ้นมังกรนะคะ เขามีข้อดีคือปลูกในที่ที่มีแสงแดดแรงก็ได้ หรือจะปลูกในที่ร่มก็ได้ แต่ว่าต้องได้รับแสงเพียงพอ และที่สำคัญคือไม่ค่อยพบโรคแล้วก็แมลงรบกวนค่ะ กราบขอบคุณสำหรับการกดติดตามรับชม ไลค์ แชร์ และคอมเมนต์นะคะ สวัสดีค่ะ
Thank you, thank you.